ยินดีกับแฟนๆเรอัล มาดริดด้วยนะครับ เมื่อวาน ucl คุณได้แชมป์สมัยที่ 15 โคตรเยอะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับ เพื่อนๆ ผมก็ต้องยินดีด้วยนะครับ กับแฟนๆเรอัล มาดริดนะครับ คว้าแชมป์ ucl สมัย 15 ให้สโมสรนะครับ ซึ่ง เป็นอันดับ 1 เลยนะครับ ที่ได้เยอะสุดนะครับ อันดับ 2 เนี่ยห่างกันครึ่งๆเลยครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูตอนท้ายนะครับ มาดูสถิติเกมเมื่อคืนกันก่อนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อคืนผมไม่ได้ดูนะครับ ไม่สบายแล้วก็ตื่นมาตอนเช้ามาดูข่าวนะครับ แล้วก็ แอบเชียร์นะครับ บอลรองก็คือแอบเชียร์ดอร์ทมุนด์นะครับ สรุปไม่ไหวนะครับ โดนไป 2 เม็ดซึ่ง ดูไฮไลท์แล้วนะครับ กลายเป็นว่าไฮไลท์เนี่ยดอร์ทมุนด์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าความเป็นจริงก็โดนไป 2 เม็ดนะครับ คนทำประตูอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดข้อมูลให้ดูนะครับ เปิดจากstat จากเป็น Google Football นะครับ ไฮไลท์เพื่อนๆดูได้นะครับที่ Being Sport นะจ๊ะ นี่เลยนะครับ 0-2 นะครับ ได้ประตูจากคาบาคาวนะครับ เป็นลูกโหม่งนะครับ แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นาที 83 นะครับ สถิติอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกยิงนะครับดอร์ทมุนด์ยิง 13 เท่ากันนะ ลูกเข้ากรอบนะครับ ดอร์ทมุนด์4นะครับ มาดริด3ไอ้6ครับขอไป 6 เม็ดนะครับ การครองบอล 42 กับ 58 นะครับ การส่งบอล 403 กับ 549 นะครับ ความแม่นยำ 85%เจอกับ 91%ซึ่ง มาดริดก็ยังเคี่ยวกว่านะครับ ผมนึกถึงตอนที่ชิงกับลิเวอร์พูลเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วเลย ลิเวอร์พูลบุกแต่ว่าก็โดนแบบนี้เลยนะครับ ฟาวล์ 12 กับ 8 นะครับ ใบเหลือง 3 กับ 1 ใบแดงไม่มีล้ำหน้าดอร์ทมุนด์ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมาดริดไม่ล้ำเลยนะครับ โอ้โห เตะมุม 9 กับ 8 นะครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่า ทีมไหนนะครับที่ได้ แชมป์เยอะเป็นอันดับ 2 นะครับเพื่อนๆทาย 3 วิ 1 2 3 อ่ะจบนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่เลยเอาสถิติมาให้ดูนะครับ goal.com น่าเชื่อถือที่สุดแล้วนะครับ 15 แชมป์ของมาดริดเนี่ย เป็นรองแชมป์แค่ 3 นะครับพลาดแค่ 3 อ่ะโอ้โหแล้วพลาดเมื่อสมัยโบราณด้วย โอ้ถ้าเป็นสมัยใหม่นี่เข้าชิงทีไรแม่งน็อกหมดอ่ะ โคตรโหดนะครับ ส่วนรองแชมป์ เอซีมิลานครับ ทีมที่เคยเป็นตำนานมาก่อนนะครับ รอวันกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ตอนนี้ นะครับ รองแชมป์เนี่ยได้ 4 แต่ว่าเป็นแชมป์ถึง 7โอ้พลาดเยอะเหมือนกันนะพลาดเยอะเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ แชมป์6สมัยอันดับ3นะครับ เป็นบาเยิร์นนะครับ พลาดแชมป์ไป5โอ้บาเยิร์นนี่เกือบครึ่งนะเอ้ยเกินครึ่งอีกโอ้โห นะครับลิเวอร์พูลนี่แชมป์6สมัยรองแชมป์4สมัยบาร์ซ่า แชมป์5สมัยรองแชมป์3สมัยนะครับโอ้โหสุดยอดอ่ะเท่านี้พอแล้วกันนะครับสรุปอันดับ2มิลานครับ แชมป์7ครั้งนะครับ อันดับ3นะครับบาเยิร์นแชมป์6ครั้งอันดับ4ลิเวอร์พูลเหมือนกันครับแชมป์6ครั้งนะครับ ประมาณนี้ใครเป็นแฟนทีมไหนก็ ดูเอาได้เลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ดอร์ทมุนด์นะครับ ซีซั่นหน้าเข้าชิงให้ได้อีกนะครับเล่นดีแล้วเล่นดีแล้วนะครับมาทิศทางถูกต้องแล้วนะครับส่วนทีมที่จะสู้กับ มาดริดได้นะผมว่าตอนนี้มันมีแต่ซิตี้ว่ะที่เจอกันทีไรแม่งซัดกันนัวเนียแล้วแบบมันตลอดนะครับแล้วก็ไปชิงไหวชิงพริบกันนะครับอ่ะปีหน้าว่ากันใหม่นะครับส่วนเพื่อนๆที่มองหาชุดกีฬาฟุตบอลนะครับอยากได้ชุดมาดริดใช่ไหม ผมมีลิงก์ affiliate นะครับนี่เลยชุดแชมป์เนี่ยนะครับ เขายังเป็นชุดซีซั่น 23-24 อยู่นะชุดเมื่อวานนะใช่ไหมใช่ดิคล้ายๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆเข้ามาซื้อได้ที่ช็อปของ adidas.co.th นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับเนี่ย ส่วนมาดริดเนี่ยจะมีนี่ตรงนี้ครับเต็มเลยเพื่อนๆอยากได้คอลเลกชันไหนก็จัดไปซื้อออนไลน์นะครับผ่อนได้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นทีมอื่นก็จะมีอะไรอีกมีแมนยูนะครับมีแมนยูนะครับนี่แมนยูนะครับ แมนยูยังเป็น 2023 นะครับอาร์เซนอลนี่เปิดแล้ว 2024 ชุดนี้สวย แล้วก็บาเยิร์นก็เปิดแล้วนะครับชุด 2024 นะครับเป็นตัวนี้ สวยนะครับแล้วก็มียูเว่ก็เหมือนจะยังไม่เปิดชุดใหม่นะครับเดี๋ยวเขาก็ลงแหละถ้าเขาเปิดนะครับ ประมาณนี้ส่วนทีมอื่น ถ้าเป็นพูม่าซิตี้นะครับก็จะเป็น พูม่าไทยนะครับอันนี้กดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยเดี๋ยวผมแปะให้หมดนะครับ ชุดใหม่สวยมากนะครับ แต่ไอ้เลขรหัสเนี่ยผมไม่แน่ใจเอามาจากตรงไหนเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นลิเวอร์พูลจะอยู่ในหมวดของซูเปอร์สปอร์ตครับ ชุดใหม่อันนี้เสื้อใหม่นะครับของลิเวอร์พูลนะครับ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆก็ยินดีกับแฟน เรอัล มาดริดด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แฟนดอร์ทมุนด์นะครับสู้กันใหม่นะครับคุณเก่งแล้วนะครับสวัสดีบ๊ายบายครับ